ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมองตาผมไว้มอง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 ไว้ ไอ้จบ เป็นไรทุกคนเป็นไร
มันตื้อๆที่คอมันจุกๆที่คอเนี้ย
มันจะที่คอเป็นมานานยัง
เป็นช่วงเนี้ยเป็นมาติดติดกันเลยค่ะสี่ห้าวันเนี้ยค่ะ
เออ ถ้า เนี่ย ไม่รู้ว่าสตาร์ทรถแล้วมันขับกลับบ้านไปเนี่ย อยู่ดีมันหายไปเลยอ่ะ ไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ บ้านอยู่ไหนเนี่ย
แม่กลองค่ะสมุทรสงคราม
พรุ่งนี้เอาไก่ย่างบางตาลส้มตำมาถวายให้กูจบแค่นั้นจบ พี่พี่เขาตึงๆตรงคอพี่พี่พี่เป็นตรงคอนะ
จุกตรงคอค่ะ เหมือนเหมือนมีอะไรติดอยู่ตรงคอตลอดเวลา
เออตลอดเวลานะครับเราจะปู่ทำอะไรให้ไม่รู้เสร็จปุ๊บกูบอกว่า เอาไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำมาถวายกู แล้วเดี๋ยวหายเลยเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวดูพี่พี่เขาจะถวายให้ปู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะฮะว่าไปซื้อมาปุ๊บแล้ววางไว้ให้ปู่ปุ๊บเนี่ย ไปซื้อปุ๊บแล้ววางไว้ให้ปู่ปุ๊บเนี่ยแล้วเดี๋ยวดูว่าคอเขาเนี่ยหายเลยหรือเปล่ารอชมไป ลองดู สาธุสามทีสาธุทุกคนสาธุสาธุสาธุไป
สาธุสาธุสาธุ
ให้ปลดปล่อยข้าพเจ้า
ให้ปลดปล่อยข้าพเจ้า
เรื่องโลกตรงคอ
เรื่องโรคตรงคอ
และให้ท่าน
และให้ท่าน
ได้มากินของ ได้มากินของ
ได้มา ได้มากินของ
ที่ข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้ามอบให้
ที่ข้าพเจ้ามอบให้
ข้างหน้าตรงนี้
ข้างหน้าตรงนี้
ขอให้สำเร็จฤทธิ์ผลด้วยเทิน
ขอให้สำเร็จวิผลด้วยเทอญ